ท้องถิ่นท้องที่ พี่น้องชาวบ้าน อ่า โอ้โหเล่าดอกมันประเภทนี้บ่ไปน้ำภาษาไทยเลย วันนี้เฮาเอิ้นว่ามาสืบห้อยตาว่าห้อยปูซั่นดอกแต่ภาษาไทยสิว่าจังไดเอา สืบรอยตาว่ารอยปู่มันก็บ่คือเลยเนาะเออ สืบห้อยตาว่าห้อยปู นะก็คือ มาเฮ็ดบุญ กวนข้าวทิพย์เนาะ ก็มีข้อสังเกตอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยว โทษโทษ
ในท่านพระครู
ท่านไหนว่าพระครูเจ้าภาพ
อ่า ในท่านพระครูเนี่ย เฮ็ดแล้วแล้วก็ยกม่อนมื้อนี้ไปอยู่ตีนผู้อีกซอกหนึ่ง ที่จริงก็ มอบหมาย แต่งตั้งฝ่ายทำงานแล้วล่ะ นะคือท่านพระครูธรรมธรวีรยุทธ์พระอาจารย์มหาน้อย โดยความ รับผิดชอบของคุ้มวัดไตรภูมิบริษัท ที่ได้ปรารภว่าให้ยกไปพุ่นกับเพราะว่า ทำปลา ถือว่าเป็นต้นแบบมาตลอด
ครับ ธนาคารธนาคาร
นะหลายๆอย่างโดยเฉพาะยิ่งบุญกวนข้าวทิพย์
ท่านเป็นลูก
อาตมาเองก็ เข้าใจว่าญาติโยม โดยเฉพาะ ผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งหลาย
โอ้นางรำไหม
ก็คงจะเล็งเห็น
โอ้งาม
ความสำคัญ
<laughs> เตรียมแม่เตรียมแม่
เห็นสาระประโยชน์ พวกเข้าไปจังไฟได้พากัน
เศร้าไข่แล้วมาแล้วนะ
ศึกษา
<laughs> ใส่นาน
สืบสานส่งต่อ
บ่เศร้าวันไหนติ
มีอยู่สามสอเด้ หลวงพ่อที่เป็นผู้บอกเข้ามาแบบนี้เด้
วันวัน
แต่แต่ละคำมันก็มีความหมายก็อยากให้จื้อแน่นะ
ที่ห้า ตุลาครับ กวน
พวกเข้าเนี่ยมา
เฮ็ดบุญกวนข้าวทิพย์
ศึกษามุ่นมั่งพ่อแม่
ปีที่สี่แล้วเพิ่นว่าปีที่สี่แล้ว
มาสืบสาน อันใดที่เฮาคิดว่าจะ
เฮ็ดมาคู่ปีคู่ปีพี่น้องบ้านถ้ำปลามาร่วม
เป็นประโยชน์ในปัจจุบัน เฮาก็สืบสานอันใดเฮาพอตัดเฮาแต่งเฮาก็แต่ง
โอ้หลายครับ
อันที่สามเนี่ยเฮามาส่งต่อ นะส่งต่อให้ลูกให้หลาน
ขออนุญาตถ่ายวิดีโอนะเด้อ
ทุกประเภทนี้ต้องมีเพิ่มคอนเซ็ปต์
<laughs> ไม่ไม่
สามคำนี้ไว้
มันจะเห็นเบิดสุคนไหม
ทั้งศึกษาให้เข้าใจทั้งสืบสานให้คงไว้
ถ่ายรูปมันเห็นหน่อย
แล้วก็ส่งต่อในสิ่งสิ่งเราเห็นว่าจะเป็นประโยชน์ต่ออนุชน ลูกคือหลาน นะอันนี้ให้เป้าให้เป็นข้อคิดแทนทุกๆคนไว้ซึ่งเขาทั้งหลายเห็นแล้ว
โอ้หลายเยอะ พี่น้องมาหลายจนโต๊ะสิบ่มีหม้องนั่งพุ่นเล่น
เห็นแล้ว ที่นี่ก็มีข้อสังเกตอีกว่านั่งฟ้าบ่เห็นจักเดียว
พอดีพอดีมีหม้องนั่งสุคน มา จาน
ตุ้มนางทั้งหาพวกมาจากวิ่ง
นี่ครับ เป็นได้ไข้บ่ล่ะไข้ดี
หลวงพ่อมาหลายๆปีเนาะคือพวกเราบ่ผู้เห็นเลย
ครับครับ ไข้เนาะไข้อีกหน่อยเนาะ ครับครับ เออผมก็ได้ยินแต่
จำบ่ได้
ผู้เตี้ยวเว้า
แม่ตั้งว่าน้อยตั้งนี่ล่ะที่ตายเลย
ขอให้ดีขึ้นขอให้ง่ายไส้เข้าไข้ไว้ครับครับครับ
มันก็สิง่ายจะหนาแม่นบ่ ผู้หน่อยมารุ่น
มันเป็นเพิ่นบ่สำบาย
เมื่อมานึกถึงภูมิปัญญาของพ่อของแม่เขาเป็นผ้าเหตุ
นั่นได้ ขออนุญาตนะ
บุญกวนเขาทิพย์นี่
ขออนุญาตถ่ายรูปนะ มีแห้งสบาย
มีเรื่องราวประกอบเรื่องราวประกอบ
เฮ้ยเขาแซ่บใครอยู่ได้กินก้อยมันบ่
ในหูที่ไปที่มา
<laughs>
เป็นปรัชญา
เนี่ยอย่าฟ้าวเลย
หลายสิ่งหลายอย่าง แต่ที่ถือว่าเป็นเข้า
ประเพณีกวนข้าวทิพย์ครับเฮ็ดเป็นประเพณีมาแล้ว
ยกเป็นที่มาอีนี้ก็เอิ้นว่า
สี่ปีห้าปีแล้วครับ
นางสุชาดาละเนาะถวายข้าวมัทุปายาส
<laughs> เออขออนุญาตนะครับเด้อ
ก่อนที่
เออ
สิทธัตถกุมารจะได้อธิษฐานบำเพ็ญโพธิญาณ ให้ออกหูบอ ออกข้อสอบด้วย ในเพิ่มท่านเรียนเพิ่งสอบจบน้องวันเนาะ ออกข้อสอบ ข้อสอบข้อนั้นข้อที่ตัวใดจึงว่าได้ หูถ้าคำถามถามประมาณว่า
เด้อ
ใคร เป็นคนถวาย ข้าวมาทุกปายาตบอก
ขออนุญาตนะครับ
ถวายอาหารเนาะ
<laughs> ขออนุญาตครับขออนุญาต
โลกปาตสัง ซึ่งก็หมายถึง
<laughs> ประเพณีกวนข้าวทิพย์
พระกยาหารที่ ก่อนหน้านั้นพระพุทธเจ้าพระโพธิสัตว์ก่อนเป็นพระพุทธเจ้าเพิ่นพระโพธิสัตว์นะ
ที่วัดถ้ำปลา
เพิ่นก็ไปบำเพ็ญทุกขกิริยาที่ทำเมืองคาสิริ
ท่านประธาน พิธี ฝ่ายสงฆ์กำลังออกครับท่าน
หกปี จนเพิ่น
หลวงพ่อพระครูสิริพัฒนานิเทศเจ้าคณะ
ได้ให้ข้อคิดเฮาจนซุมื้อนี่ล่ะว่า
อำเภอสาสขันธ์
ปัญหาทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย
ประธานฝ่ายสงฆ์
เกิดอยู่ไสให้แก้ไขอยู่หั่น
ท่านนายอำเภอ กัญญาภักดิ์แจ่มใส
ถามว่าปัญหาชีวิต
เป็น
มันเป็นห้องอยู่ไส
ประธานฝ่ายฆราวาส
ห้องอยู่จิต อยู่มันอาจจะมีปัญหาทางกาย มันอาจจะมีปัญหาครอบครัวปัญหาสังคมแล้วก็แล้วแต่ แต่ทั้งหมดทั้งมวลห้องอยู่ใจ พระพุทธเจ้าเพิ่นก็เลยเลิก ทรมานกายเพิ่น หันมาบำเพ็ญทางจิตใจอันนี้พวกเฮาฟังแล้ว ที่นี่เราฟังแต่คำอธิษฐาน นี่ จะเห็นว่าคนเฮานี่ก็คือบ่แพ้ทุนค่าบ่มีเด้เหมือนบอกโบราณมา นั่งอยู่นี่บ่แพ้อาตมาก็คิดว่าอาตมาซองสอดยกตัวนี้นุ่นเส้นน้ำจุดมืออาตมาก็ซองสอดอยู่ แต่ว่า ทุนค่าบ่มีโบราณหมายถึงทุนหยัง หนึ่ง ทุนคือปัญญานะ
ขออนุญาตครับ
สองทุนคือความดี สามทุนคือทรัพย์ สี่ทุนคือบริวาร ยกตัวอย่างสี่อย่างเห็นชัดปะ ทุกคนนั่งอยู่นี่ ความคือบ่แพ้กันดอก แต่ว่าต้นทุนชีวิตเฮาแตกต่างกันเฮาต้องยอมรับเป็นอย่างต่างๆบ่ต้องสาวมันยาว พอเฮาเฮ็ดบุญกรรมนำแต่งมาบ่คือกัน
ขออนุญาตครับ
เกิดมาเป็นหญิงเป็นชายเป็นนายเป็นแหล่งเกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่คนละพ่อคนละแม่ คือจังต้นไม้เกิดคนละทงนั่นล่ะ พันธุ์เดียวกันเดี๋ยวมันหันบ่งามคือกัน ก็บ่เป็นปัญหาว่าเกิดมาจากไส ประเด็นก็เลยอยู่ตรงนี้บัดนี้ มื้อนี้เฮามาอยู่ร่วมกันแล้วเฮาควรสิคิดต่อกันจังใดเฮ็ดต่อกันจังใด อันนี้ทุนทุนค่าสี่อย่างการบอกไกลๆตัวพวกเฮาก็คือเช่น ทุนคือสุขภาพกายต่างกันบ่พ่อไม่บอกว่า ต่างบ่ท่านนายก ต่างอยู่เด้เนาะ เออว่าบ่ได้นี่ก็ได้จักไผเป็นไผนั่งอยู่นี่เบาหวานเฮี้ยงกันต้องลองอยู่นี่ บัดวัดนี่ก็สิบ่ซ้ำกันดอกอยากแพ้ท่านรองจักหน่อย
หลาย หลายอยู่ครับหลาย หลายอยู่สิเป็น
เพิ่นเจริญก้าวหน้าสิยอมเพิ่นอันนี้
เป็นเกือบเบิดพู้นนะ
เบาหวานยอมเพิ่น บ่ซ้ำกันนั่งอยู่นี่ค่าน้ำตาลคอเลสเตอรอล แม่นบ่ยูริก
ครับ
แม่นบ่
อยู่ในหั้นแหละครับ
บอกปัดหมอได้นี่ก็ได้จำเขามาเว้านี่ก็ได้ เว้าว่าส่งข่าวท่านปลัดนุ่นบ่สำบาย ปลัดอำเภอเฮาลูกหลาน เขาก็ส่งข่าว ปลัดอ้วนส่งข่าวหลวงพ่อว่าน ก็โดยนิสัยซื่อดอกอันนี้ก็เลย ก็เลยว่าอยู่ดีมีแห้งสิไปยามลูกหลานเกิดสโตรกจักสโตรกวะ จักเนาะ
โอ้ อันตรายครับ
สโตรกคือฝรั่ง
สโตรก
แต่หรือภาษาเฮาอาจจะบอกว่าโรคเคร่งเครียดโรคเครียด ซึ่งมันบ่ได้เป็นเรื่องของจิตใจอย่างเดียว แทรกจักหน่อยเด้อ เป็นทุกคนนั่งอยู่นี่เห็นจักว่า โรคสโตรกนั้นเป็นเรื่องของกายเรื่องของสมอง ซึ่งเกิดได้หลายสาเหตุเว้าเท่าที่รู้ขอให้คุณหมอเด้อ
อืม
หนึ่ง ก็คือไขมันในเม็ดเลือดสูง สองโรคภัยไข้เจ็บแทรกแซง สามพฤติกรรมความเครียดสี่การเฮ็ดงานหนักเกินไปห้าเกิดภาวะอุบัติเหตุ ห้าปัจจัยไปอ่านเบิ่งหลวงพ่อก็อ่านมาบอกให้ฟังเกิด เป็นสาเหตุได้หมดเลย สุขภาพร่างกายจะมีคอเลสเตอรอลไขมันก็ว่าไป สองกับโรคภัยไข้เจ็บแทรกแซงก็ได้ สามภาวะความเครียดจากการเป็นอยู่ก็ได้ สี่เฮ็ดงานหนักเกินไปก็ได้นอนล่วงเวลาสินะ ห้านี่ระวังเด้ออุบัติเหตุยินบ่ล่ะยาย ทุนคนกี่ทาง อย่าว่าบ่เกี่ยวเด้มีผลหมด
ลม
มิฉะนั้น
อันตรายนะลม
ต้นทุนพวกเฮา บ่ซ้ำกันก็บ่เป็นหยังต้นทุนสุขภาพต้นทุนจิตใจต้นทุนปัญญาต้นทุนทรัพย์ต้นทุนบริวาร แต่สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ร่วมกันก็คือจากมื้อนี้ไปข้างหน้า นะเฮาก็ ดูแลเจ้าของให้ดีเนาะ ที่นี่บุญ กวนข้าวทิพย์หลวงพ่อกะเบ้าแล้วปีกายจะไม่ออกปีจื้อว่าได้ดอก ทวนเด้อ พ่อแม่เพิ่นให้เฮาเอาทั้งหลายทั้งมวลมาห่มกันในกระทะนี่ บ่แม่นห่มธรรมดาเด้มาเขี่ยวมาขอด เพื่อที่เป็นเอิ้นว่าข้าวทิพย์ได้นี่ที่เห็นว่าเฮาต้องใส่พลังหลายอย่าง พลังที่หนึ่งเฉพาะจิตใจนะ พลังแห่งความศรัทธาชื่อไว้นะ คันผู้ใดเฮ็ดด้วยความเต็มใจตั้งใจนี่เต็มที่นี่จิตใจเฮาสิเบิกบานเด้เบิกบานอีหลีเด้ นะฟังท่านบ่ล่ะเต็มใจ ตั้งใจแล้วเฮ็ดเต็มที่จิตใจสิเบิกบาน คันเขาทำนองว่าจำเป็นจำใจจำย่อมจำทนย่างใดนะมันสิแล้วกวนอยู่หั่นน่ะทั้งกวนทั้งจมน่ะมันก็สิบ่เป็นเขาทิพย์ดอกไปว่า อันนี้บอกให้ฟังมันสิเป็นทอสูงสลีบอกไปไหมเขายังมุ่นนี่
<laughs> เข้าถีบ
อันเห็นผู้เฒ่าคุยกันโต้กันไป
เข้าถีบไปเลยมันนะ
นะเพราะนั้นผู้ไปกวนเนี่ยต้องจิตใจดีๆหลวงพ่อบอกรหัสไว้เป็นยังจังเอาสามพ่อมาจารีความหมายคือเริ่มต้นดีเนาะ แต่ยังไปกวนยังไปจมเด้ เพิ่งกวนไปเป็นจังนี้ผัวมันอย่าง ขึ้นผัวกูมันมันบ่แม่นเขาทิพย์เด็ดขาด พอตื่นเช้ามาไปถวายหลวงพ่อผู้ศีลจักถาดในพนันหลวงพ่อก็จมต่อเลยกินข้าวทิพย์มันน่ะนะเอ๊ะมื้อนี้กูก็จมผิดปกติไปได้จะกินข้าวทิพย์มันถัก แต่ใจก็ยังมา ทิพย์เด้อทิพย์แต่หัวใจเด้อ ขันใจบ่ดีว่าอย่าว่านั่นยางออกมาอย่าไปกวนเด้อนี่แนะนำให้ เพราะฉะนั้นแล้ว ไอ้พวกเฮา เฮ็ดด้วยความศรัทธาสอง เฮ็ดด้วยความเสียสละหลวงพ่อเชื่อมั่นบรรธรรมเฮานี่โดยท่านพระครูนี่ ทุกๆคนเฮ็ดหยังกะความเพียงเฮงหนาบ่งบอกถึงความเสียสละ เด้อ สุดท้ายก็คือเฮ็ดด้วยความสามัคคีเอาสามสอพ่อ ลองบาน้ำก้นดูศรัทธา บาน้ำก้นบาน้ำก้นเอาปนมมือคือเป็นคาถาให้เขาตัว มันจะเป็นเขาทิพย์สามสอนี่ละหนึ่งศรัทธา สองเสียสละ สามสามัคคี
สามัคคี
มาพร้อมกันหนึ่งสองสามศรัทธาเสียสละสามัคคีแล้วก็จะโชคดีเข้าใจปะเออุ
สาธ
ยังไงโชคดีก็มีเกียรติ
สาธุ <laughs> เจ็ดเจ็ดเลย
ให้เราอยู่บ่ บ่ต้องเล่าเราน้ำมันยาว นี่ฉะนั้นเมื่อนี้กาหลวงพ่ออวยพรกันแล้วกันนะอนุโมทนาสุขุสุขคนเด้อ ก็ขอ อนุโมทนากุศลเจตนากุศลกิริยากุศลสามัคคีของสุขุสุขคน ซึ่งมื้อนี้คณะสงฆ์โดยมีท่านพระครูนะเป็น สะพานบุญ นะทางบ้านเมืองมีท่านนายอำเภอ นายกทุกผู้ทุกคนนั่นแหละมาตุ่มห้อมกัน ขอให้สืบห้อยตาว่าห้อยปูเกิดประโยชน์ทั้งพวกเข้าน้ำกัน นะ ก็มาเป็นแง่คิด ในการอยู่ร่วมกันว่า นะสิ่งใดๆซึ่งมันเป็นโลกทางกายโลกทางใจโลกทางสังคม ก็ขอให้สิ่งเหล่านั้นเมิด หมดไปโดยอำนาจแห่งความดีของเขาร่วมกันก็คือให้เขามีความศรัทธาต่อพระรัตนตรัย มีความเสียสละ บำเพ็ญจาคะมีความสามัคคี ขอผลบุญนี้เฮ็ดให้ญาติโยมมีความสุขความเจริญ ในชีวิตครอบครัวหน้าที่การงานจงทุกประการก็ข้าเถิ
สาธุ
ด ยะถาวาริวหาปุรา